สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับ คลังเกษตรฟาร์มนะครับวันนี้จะพามาอัปเดต แปลงแพงโกล่านะครับที่ปลูกไปเมื่อยี่สิบวันที่แล้วนะครับ นี่ครับ เห็นเป็นอย่างนี้นะครับ ดูใกล้เลยครับ ปึ๊บ ครับขึ้นมาอย่างนี้แล้วนะครับ นี่คือยี่สิบวันนะครับเราปลูกแบบแบบ แบบแห้งนะครับ ใครที่ดูคลิปก่อนก็จะเห็นวิธีการปลูกของเรานะครับ นี่ครับขึ้นมา เห็นเขียวๆเยอะแล้วนะครับ ซูมให้ดูชัดๆนะครับ ครับ ก็พอดีที่ปลูกก็ช่วงฝนตกพอดีครับ ปลูกเสร็จก็ฝนตก หลังจากนั้นก็นี่ครับหว่านปุ๋ยได้เลยครับแบบนี้นะครับ หว่านปุ๋ย ก็ได้สัก เดือนหนึ่งก็ตัดได้ครับตัด ตัดเพื่อให้หญ้าที่เราไม่ต้องการนะครับ ตัด เหมือนกับตัดทิ้งแต่ว่าเราก็ให้วัวให้ควายได้นะครับ แล้วก็ตัดประมาณสามครั้งนะครับก็จะเป็นแพงโกล่าล้วนๆนะครับ นี่ครับ เนี่ยก็เดี๋ยวจะหว่านปุ๋ยนะครับ นะครับ ใครที่ ยังไม่ยังไม่รู้ก็ไปดูคลิปที่แล้วนะครับคลิปที่ผ่านมานะครับการปลูก ยังไม่รู้ว่าปลูกกันยังไง อย่างนี้ก็ขึ้นขึ้นหนาพอใช้ได้ครับ ถือว่าโอเคในระระดับหนึ่งสำหรับการปลูกแบบแห้งนะครับ ตัดประมาณสามมีดนะครับ เดินไปเรื่อยๆครับผม บรรยากาศเช้าๆ ถือว่าหนานะครับถือว่าหนาขึ้นหนาอยู่นะครับ ไอ้ที่ ท่อนพันธุ์มันอยู่ในดินนะครับมันก็จะขึ้นบางทีมันก็อาจจะขึ้นช้าหน่อย ครับท่อนพันธุ์ที่อยู่ในดินครับบางบางตัวที่ไม่ลงดินนะครับเดี๋ยวจะให้ดู นะฮะที่ไม่ลงดิน มันก็อาจจะตายนะครับ นะครับ แต่อย่างนี้เดี๋ยวก็เกิดครับ ตัวนี้คือไม่ไม่ลงดินนะครับ ถ้าฝังอยู่ในดินยังไงก็ขึ้นครับ นี่ส่วนใดส่วนหนึ่งข้อมันตกตกอยู่ในดิน ยิ่งเป็นดินดินถ้าดินแบบนี้นะดินป่านะครับเราเบิกทำใหม่นี่ยิ่งงามเลยนะครับ พวก มันก็จะมีพวกหญ้าปนหญ้าอะไรด้วยนะครับ อย่างพวกนี้ครับ ถ้าจะดีก็ถอนออกนะครับ นี่บ้านผมเรียกคอมหญ้าคอมมิวนิสต์นะครับ บางคนเรียกหญ้าส้ม เป็นอย่างนี้ถอนออกครับ หญ้าพวกนี้ คือ วัวกินแล้วมักขี้ไหลครับที่จริงก็กินได้ครับ พวกนี้ครับ แต่ควายนี่กินครับ กินขี้ไหลเหมือนกันครับแต่ควายจะอ้วนครับวัวแปลกนะครับวัวนี่ ถ้าขี้ไหลแล้วจะผอมนะครับ <coughs> แต่ปัญญาพวกนี้เราก็ถอนนะครับ เพื่อ แต่สำหรับแปลงใหญ่ๆมันถอนไม่ไหวแล้วก็ปล่อยเลยครับแล้วก็ตัด ให้แพงโกล่ามันขึ้น ตัดประมาณสามมีดครับเดี๋ยวจะพามาดู ฝั่งแปลงที่เราเอาท่อนพันธุ์มานะครับ ฝั่งที่เราขายท่อนพันธุ์ อันนี้คือ เกือบเดือนแล้วนะครับที่เราตัด ประมาณกลางเดือนหน้าครับก็จะเป็นชุดที่สอง <coughs> สำหรับใครที่สนใจนะครับ อยากจะได้ ท่อนพันธุ์ไปปลูกนะครับ นะครับ เดินดูเรื่อยๆ ก็ เราตัดนี้ประมาณวันที่สิบสิบกว่าครับ แปลงนี้นะครับ จะเดือนหนึ่งแล้วนะครับเดือนหนึ่ง ครับ เขียวขจีครับ นี่คือแปลงแพงโกล่าของเรา ประมาณกลางเดือนสิงหานะครับใครสนใจ อยากจะได้ท่อนพันธุ์ ไปปลูกนะครับ ชุดนี้ก็ถ้าตัดชุดนี้แล้วก็จะจะ ไม่ไม่ขายแล้วครับชุดต่อไป ชุดต่อไปก็คือจะทำเป็นหญ้าแห้งนะครับ นะฮะ เดินไปดูใกล้ เขียวขจีเลยนะครับ โอ้ก็ถือว่า ยาวเร็วพอสมควรนะครับ แปลงนี้อายุก็สามปีแล้วนะครับที่ผมปลูกไว้ ครับ ไปดูอีกฝั่งหนึ่งครับ ฝั่งนี้ก็จะประมาณยี่สิบกว่าวัน ที่ตัดนะครับ ฝั่งนี้ก็เขียวเหมือนกันครับ นี่ครับ ฝั่งนี้ก็เขียวครับ บรรยากาศทุ่งหญ้ายามเย็น ยามเช้าครับ <laughs> นี่ครับ บางคนเขาก็หว่านปุ๋ยอีกครั้งนะครับแต่ผม มองว่ามันเขียวแล้วปุ๋ยมันเยอะแล้วนะครับ โครงการก็จะขยายเพิ่มไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้คือพวกหญ้าป่นนะครับเราตัดไปควาย โอ้โห ตรงนี้ต้องใส่ปุ๋ยหกใส่ ปุ๋ย เวลาหวานมันหนาเกินไป นี่นะครับ ในแปลงตรงนี้ก็จะขยายเพิ่มนะครับ หรือตัดชุดนี้ก็จะปลูกตรงนี้ด้วยนะครับ แล้วก็จะมีไปปลูกอีกสี่ไร่นะครับ สนใจก็ติดต่อมาได้ครับศูนย์หกหนึ่ง สี่ห้าเจ็ด สองสี่สี่สองครับ อยู่บ้านบะว่าตำบลบะว่าอำเภออากาศอำนวยจังหวัดสกลนครครับสำหรับท่อนพันธุ์ สำหรับปีนี้ก็เดือนสิงหานี้ก็ชุดนี้ก็ ชุดสิงหานี้ก็คือขายชุดสุดท้ายนะครับ แปลงอีกแปลงหนึ่งแล้วก็เพิ่งตัดเสร็จไปครับเพิ่งขายหมดไป อันนั้นก็จะได้ประมาณตุลาครับ ตุลาแล้วก็ไม่ขายแล้วครับเพราะมันเลยเวลาปลูกแล้ว แล้วก็จะทำอัดอัดแห้งนะครับ ก็สำหรับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งให้เราด้วยนะครับ คลังเกษตรฟาร์มครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ แล้วก็จะลงคลิปให้ดูเรื่อยๆครับ สวัสดีครับ